โอเคนะโอเคเลยแหละ
อืม
อืม นี่ฮะส่วนของผมมาแบบเนี้ย
พอดีเพราะว่ามีซอส
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะทำเมนูของคนฟินนะคะ ให้พี่เหน่งทาน
เป็นอะไรเม
เป็นเห็ดที่มาจากฟินแลนด์นะคะไม่มีขายที่ไทยเรียกว่าถ้าคนไทยจะเรียกว่าเห็ดมันปูเหลือง
อ๋อ
แต่ว่า
นี่เป็นเห็ดที่อยู่ในถุง
ใช่ที่อบแห้งมานะคะ
อืม
อันนี้เมย์ก็เอาไปทำให้มันสุกแล้ว
อืม
เมย์ก็จะทำซอสให้เขา
อืม
ก่อน เมนูวันนี้นะคะก็จะมีเนื้อวัวที่เป็นแบบ เป็นเบอร์เกอร์อะเมย์จะเอามาจี่กับเนยนะคะแล้วก็โปะด้วยชีสแล้วก็มีน้ำซอสเนี่ยเป็นซอสเห็ด กันตะเลลินะคะมาจากฟินแลนด์
กันตะเลลิ
<laughs> มาจากฟินแลนด์
เห็ดนี้เนี่ยอบเขาเรียกว่าอบมา ทำให้แห้งมานะผมแล้วก็จะรีบๆเล็กๆพอ
ใช่
แช่น้ำปุ๊บมันก็จะพองขึ้นมา
อืมแมลงก็เข้าหน้าเข้าตานะคะ
แมลงก็เยอะฮะตอนนี้
เราจะมีส่วนประกอบก็คือเนยแล้วก็ตัววิปครีมนะคะ เอ้ยไม่ใช่ตัวครีม นี่ก็จะใส่เนยลงไปในกระทะก่อน
ใส่หมดเลยไหม
ไม่ ปึ๊บ จะเร่งไฟขึ้นหน่อย เขาเรียกว่าถ้าเมย์ได้กลิ่นเนยกับหอมอ่ะ คือจะได้กลิ่นเนี่ยอยู่ที่ฟินแลนด์
หอมแล้วหอมหอม
อืม
กำลังทำ
อันนี้เมย์ก็ต้มมันเสร็จแล้วนะคะ
หอมมีมันด้วยอันนี้ต้อง
ใช่
เอามาใส่กับอันนี้ปะ
ก็กิน มีมันมีเนื้อแล้วก็มีซอสราดข้างๆตอนนี้หอมนะคะก็เริ่มสุกแล้วเมย์จะเริ่มลงเห็ดแล้วนะคะ
อ๋อกินต่างหาก อ๋อ อืมเนี่ย FC หลังจากที่คั่วเขาเรียกว่าคั่วหรือเปล่าเมย์
<laughs>
ผัดไปเรื่อยๆเนาะ
ผัดผัด
ให้หอมมันเฉานะครับผม
ให้หอมมันใส
มันใส
ถ้าใสอ่ะมันจะสุกๆไง
อ๋อ ให้หอมมันใสนะครับผมตอนแรกมันจะขุ่นๆเราก็ใส่เห็ดเข้าไปนะครับผมนี่เห็ด
อืม นี่เห็ดที่เมย์ไอ้นี่แล้ว
ขออนุญาตนะ นี่ ชิ้นใหญ่มากเลย
อืม
นี่นะฮะ
ก็จะใส่ลงไปนะคะ
นี่วางเข้าไปเลย ผัดนะฮะ
กินอีกตอนผัดเอาเนื้อมาจิกมากิว
จะต้องมีเนื้อมากริวด้วย
อืม
อืม มันเหลืองมากเลยอะ
อืม โอเคเดี๋ยวเราจะ
รสชาติจะเป็นยังไงฮะ
ใส่เกลือกับใส่ พริกไทย ลงไป
สีเหลืองของเรา <laughs>
แล้วก็ใส่ พริกไทยสีดำ
พริกไทยนิดหน่อย
แล้วก็พริกไทยขาวใส่ทั้งขาวทั้งขาวทั้งดำ ชิมแล้วเหรอ
กรุบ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 
ลงไป
อ๋อแล้วก็มีวิปครีมด้วย
ไม่ใช่วิปครีมหรอกครีมนี่แหละ
ครีม
ครีมหาเมหาได้แถวนี้ก็คือสำหรับทำพาสต้านะคะ
เป็นวัตถุดิบเท่าที่มีอยู่
อืมใช่ ปลาร้า
นี่ฮะบุบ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 เลยเหมือนกะทิ
หนูซื้อมาถูกหรือเปล่าไม่รู้ครีม อืมมันก็โอเคนะ อืม อร่อย ซอสสำหรับโปะที่เนื้อวัว เนื้อเบอร์เกอร์ คือเห็ดเยอะแล้วเมย์ซื้อครีมมาแค่ กล่องเดียว มันเลยแห้งๆหน่อย พี่เหน่งชิมซอสเห็ดก่อนนะคะ
แต่ต้อง จะลวกปาก อร่อยอร่อย
อร่อยยัง โอเคตอนนี้เราก็ได้ซอสเห็ดนะคะสำหรับเนื้อแล้วเป็นซอสเห็ดกันตะเลลิ ตอนนี้เมย์ก็จะ
นี่นะครับต่อไป
หั่น มันฝรั่งนะคะลงไป
ก็คือโปะบนเนื้อ
ใช่
นี่นะฮะ
จะทำเป็นเต่าไหม
ทำเป็นเต่าก็ได้
เต่าก็ได้นะ
เอา
หรือว่าทำเป็นอย่างนี้ก็ได้
เป็นแผ่นๆใช่ไหม
ทำเป็นแบบ อย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็สวย อันนี้คือสุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว ไว้ก่อน
เรียบร้อยตอนนี้เราก็มีเครื่องก็คือมีมันฝรั่งแล้วก็มี
ซอสเห็ด
ซอสเห็ดนะครับ ต่อไปแล้วก็รอเนื้อ
และเนยก็เต็มไปด้วยแมลง
เนย
ใช่ เดี๋ยวจะเอาเนื้อขึ้นแล้วนะคะ กระทะ
กระทะกระทะปิดไฟก่อนไหมเมย์
อืม
อ่ะสวยสวยสวย โอ้แบบนี้เปิดร้านได้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาชีสนะคะโปะข้างบน
อ๋อแบบนี้ อ๋อนี่ชีส
โปะตอนร้อนๆอ้วนแน่
หอมหอม มีทั้งเนย ทั้งครีมทั้งชีส
ใช่
อ๋อแบบนี้
อือฮึ
แล้วก็ซอสนี่กินยังไงทีเนี้ย
อ๋อซอสก็
เพื่อความอร่อยนะครับผม
อืม
อ๋อแปะแบบนี้
ใช่ ประมาณนี้แหละ
อืม อันนี้คือกินกี่อันนี้คือกินพร้อมกันใช่ไหม
กินพร้อมกันถ้าไม่พอก็ไปกินอย่างอื่น <laughs> นี่นะคะเอา นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะเมนูวันนี้ ซอสเห็ดกันตะเลลินะคะหรือคนไทยเรียกว่าเห็ดมันปูเหลืองกินกับมันฝรั่งแล้วก็เนื้อชีสค่ะ
อืม เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับนี่
<laughs>
นี่ แตนแตน ทะเด เดี๋ยวจะลองชิมนะครับ สามีไม่ใช่สามีฝีมือไม่ใช่สามีฝีมือของ คุณศรีภรรยานะครับผม น้องเมย์นะครับผมก็มันสักชิ้นหนึ่งช้อน แล้วก็ ซอสแล้วก็อันนี้กินแบบอีสานอีสานเด้อพี่น้องอันนี้กินแบบอีสานบ้านเฮา โอ้ข้างในสุกดีเมย์นี่นี่นี่ดูดูดูสุกสุกสุก
อืม
นี่แล้วก็ไปอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ
เอาซอสเยอะ
เอาซอสเยอะๆเพราะว่าเนื้อจะหมดแล้ว
ๆ <laughs> อ่ะลอง
<laughs> เอาข้าวเหนียวมาใส่ไหมเอาแจ่วมาไหม นี่นะฮะ
อื้อหือ
อืม
เป็นไงอ่ะ
อืม
จืดไปไหม
ไม่
พอดีใช่ อุ้ยหนูลืมใส่เกลือตรงเนื้อ
เพราะว่า เราไม่กินเค็มไง เราพี่เป็นคนที่กินไม่ค่อยปรุงอยู่แล้ว เค็มจาก ซอสนี่พอดีแล้ว
ซอส ใช่ใช่ส่วนมากมันจะเค็มจากซอส
มันพอแล้ว ถ้าใส่เนื้ออีกมันก็จะเค็มมากกว่านี้ นะฮะอันนี้มันนี่ก็คือสุกแล้วนะครับ FC ใส่แล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็ลองชิมซอสดู
อืม ซอสกับเนื้อก็ได้ไม่มีมัน
ลองซอสกับเนื้อดู
อืมฮึ
นี่ฉ่ำๆนะฉ่ำๆเลย นี่ฉ่ำๆนะฮะ ก็อย่างนี้ก็ได้ นี่
อ่ะ <laughs> ตามด้วยซอส มันเป็นไง
อร่อย ท่านี้ก็กินกับพวก น้ำอัดลมใช่ไหมโซดา
ใช่หรือบางทีก็มีพิซซ่าอีกจานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่กิน
ต้องกินกับน้ำโซดา น้ำอัดลม แล้วก็ พิซซ่า
ขอชิมบ้าง
เดี๋ยวให้เมย์น้อง โอเคนะโอเคเลยแหละ
แต่มัน อืม
นี่ฮะส่วนของผมเอาแบบนี้
พอดีเพราะว่ามีซอส กินไปสักพักจะเลี่ยน เพราะว่าบางทีเขาก็กินกับพวกแตงกวาดองอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันเปรี้ยวๆใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ว่าพี่เหน่งก็เลี่ยนนะ
ไม่เรามีเครื่องดื่ม
คือบางทีพี่เหน่งกินอาหารแบบนี้นะคะที่ฟินแลนด์เนี่ยพี่เหน่งเขาจะไม่ค่อยมีแรง เขารู้สึกเหมือนกับว่า
ขาดปลาแดก
ขาดแรง <laughs> มีอยู่วันหนึ่ง แม่เมย์เนี่ยทำอาหารไทยให้พี่เหน่ง ตอนเช้าเนาะ ปกติตอนเช้าเราจะกินแค่ข้าวโอ๊ตไก่แยมแล้วก็ขนมปังอะไรเงี้ยขนมปังปิ้งกาแฟ ทีนี้พี่เหน่งเขาก็ดูไม่ค่อยมีแรงเนาะแม่เมย์ก็ทำอาหารไทยแบบจัดเต็มตั้งแต่เช้าเลยวันนั้นพี่เหน่งบอกว่าพี่เหน่งรู้สึกมีแรง ใช่ป่ะ
มันเป็นธรรมดา มันเหมือนว่า ร่างกายเรามันขาดสมุนไพร
ขาดอะไรนะ
ขาดสมุนไพร
มันต้องโรยเกลือหน่อย เนี่ย
หมดแล้วนะครับ FC นี่ <coughs> เดี๋ยวจะหาว่าไม่อร่อย
กินเลยนะเพราะอยากกินโปรตีน
อืม อืม อือหือ ไม่สุก
เลี่ยนไหม
อร่อยมากเลย
หนูกินหนูยังเลี่ยนเลย
ครับ